อันยองฮาเซโย
안녕하세요
พบกับช่อง SNopchubbygirl เหมือนเดิมค่ะ
เฮ้แล้วก็กบกี้เหมือนเดิมนะจ๊ะ พบเรากันสองคนอย่างนี้เป็นช่วงไหนไปไม่ได้ นอกจากช่วง React Cap นั่นเอ
เย้ ใช่แล้วนะคะ
ง
ก็อยู่กันภายใต้กรอบเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
<laughs> เรียกออกจากกรอบไม่ได้ ออกไป วันนี้เนี่ยเราก็จะมา react วงวงหนึ่งนะคะ ซึ่งน็อปไปเจอ teaser มาพอดีแล้วแบบน่าทำดีแฮะ ก็เลยแบบชวนกบมาทำนะคะ จริงๆแล้วแบบวงนี้ก็ออกมาสักพักแล้ว นั่นก็คือวง Rocket Punch นั่นเอง ก็จะเห็นแบบคอนเซปต์สดใสสดใสมาตลอดนะทุกคนค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งวง Rocket Punch เนี่ย เป็นวงจากค่าย Woollim Entertainment นั่นเองเนาะ
อืม
มีรุ่นพี่ในวงอย่างที่เรารู้จักกันดี ก็คือ Infinite
อ่า
กับ Lovely ใช
อื่ ม Infinite กับ Love List นะคะ
ซึ่งในวงเนี่ย มีสมาชิกทั้งหมด หก คนด้วยกัน จะมีสมาชิกใครบ้างนั้นอ่ะมาฟังกันดีกว่าเนาะ คนแรกเลยก็คือจูรินั่นเอง อ่ะชื่อคุณคุณใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ชื่อคุณว่า
จูริ จูริก็คือเป็นคนที่เคยอยู่ เอ เค บี สี่สิบแปดแล้วน้องก็เคยแข่ง
อ๋อ
Produce สี่สิบแปดด้วย
อ๋อเนาะแล้วน้องก็แบบมาต่อที่วงนี้ Rocket Punch ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
ต่อมาน้องยอนฮีนั่นเอง น้องยอนฮีรับบทเป็น leader ของวงเนาะ แล้วก็เป็น
อืม
main ร้อง
เหมือนร้องอืม
ต่อมาน้องซูยุน น้องซูยุนเนี่ยก็คือเคยไปแข่งรายการ Produce สี่สิบแปด มาเหมือนกัน ต่อมาน้องยุนชยอง น้องยุนชยองเนี่ยรับบทเป็น main dance แล้วก็เป็น main ร้อง
อ๋อ น่าสนใจน่าสนใจ
ต่อมาน้องโซฮี น้องโซฮีเนี่ยก็เคยไปแข่ง
อืม
Produce สี่สิบแปด มาเหมือนกัน แล้วตำแหน่งน้องเนี่ยคือแบบว่าน่าสนใจมากเพราะน้องเป็นทั้งหมดสามตำแหน่งด้วยกัน เป็น main dance เป็น sub vocal แล้วก็เป็น main rapper
อืม main dance กับ main rapper นะ
เด้อ
เออ เป็นเป็นอีก role หนึ่งที่น่าสนใจ
แล้วเป็น sub vocal อีก
เออ
อ่ะแล้วสุดท้ายก็คือน้องเล็กของวงน้องดาฮยอนนั่นเองเนาะ น้องดาฮยอนเนี่ยรับบทเป็น
อืม
main dance แล้วก็เป็น sub vocal นั่นเอง วงนี้นี่ main dance เยอะเนาะประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของวงเลย
ใช่ ใช่
น่าสนใจมากๆเลยเนาะ
อืมอืมอืมหลังจากที่เรารู้จักสมาชิกวง Rocket Punch ทุกคนแล้วนะคะ ซิงเกิลใหม่นี้เนี่ย เอ่อ มีชื่อว่าเพลง Ring Ring นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากฟัง
อ๋อ
teaser มาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแนวแบบ เรโทร สีภาพแบบ เออ สีภาพสวยอะ ชอบ ชอบสีแบบ compose สีในนั้นมากเลยนะ อ่ะ ก็เรามาดูกันนะคะว่า เอ็ม วี เพลง Ring Ring จากน้องๆวง Rocket Punch เนี่ยจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ Let's go
Let's go ความเรโทรเลยอะแบบ
สีแบบเรโทรมาก
ขึ้นมาก็เร
โอ้ยย้อนยุคหมดเลยอู้
เออ
โอ้ยชุดนี้สวยมา
โอ้จูรีสวยมาก
ก ใช่ เพลงเอ้ยท่าดิ
ชอบจังเลยอะเท่าเลย
เออ น่ารัก อุ้ยเสื้อสวยจัง มีความแบบวิ่ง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 
เออ
น่ารักอ่ะ
เฮ้ยเพลงดีนะแบบ
โอ้ย ความสนุกเริ่มต้นแล้วค่ะ อุ้ย
เฮ้ยเพลงติดหูอยู่นะเนี่ย
โอ้ น่ารัก โอ้ย
เอ้ยกูชอบ
เออ
ชอบท่านี้
ท่าเนี้ยน่ารักอ่ะเออ โอ้ สวยกันทุกคนเลยอ่ะลูก เออ อืม เดี๋ยวฮาริกาลิ ฮาริกาลิป่ะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยชอบเปลี่ยนบล็อกเมื่อกี้นี้จัง อุ้ย เออเออ ชอบท่าเนี้ยมันติดจังเลยน่ารักอ่ะ
เออถ้าแบบถ้ามันจำจำง่ายมากเลยอะ
โอ้ยเพลงดี
เออเพลงดีเด้อ
เอาตื่นลูกตื่นความสนุกหมดแล้วค่ะ โอ้ยน่ารัก
ค่ะ
เป็นไงบ้างหลังจากที่ได้ฟังเพลง Ring Ring ของน้องๆ Rocket Punch ไป เป็นไง
เพลงดีกว่าที่คิดไว้มากเลยอะแบบว่าเออตอนแรกแอบกลัวบงแต่ว่าเฮ้ยเพลงมันดีน้องดีกว่าที่คิดมากฟังแล้วแบบเป็นอีก feel หนึ่งเป็นแบบโยกอีก
อืม
feel หนึ่งเนาะมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบถ้าเทียบกับเพลง
อืม
K-pop ยุคสมัยก่อนจะนึกถึง Roly Poly แต่เป็น Roly Poly ร่วมสมัยอะนึกออกปะ
เออ เออ นึกออก นึกออก ใช่ใช่ feel feel อย่างนั้น
อารมณ์ ประมาณ
อืม
คือชอบชอบมากชอบมากชอบมากแล้วก็แบบว่าชอบ mood and tone เอ็ม วี อะไรต่างๆแบบดีดีดีถือว่าเป็นเพลง
อืม
comeback ที่น่าสนใจเลยทีเดียวอะไรเงี้ยสำหรับน้องๆอ่ะแล้วน็อปล่ะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม ก็หลังจากที่ได้ดูไปใช่ไหมรู้สึกว่ามันนึกถึงแบบอารมณ์เก่าๆท่าเต้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยชุดน่ารักมากคือมันคุมโทนแบบ น่ารักอ่ะมันเป็นเพลงที่แบบ feel แบบสดใสแล้วฟังสบายๆเราเชื่อว่าถ้าเกิดแบบเอาไปเปิดในรถแล้วแบบ ขับรถระหว่างเดินทางเงี้ยเป็นเพลง K-pop อีกเพลงหนึ่งที่ feel แบบฟังได้เรื่อยๆอ่ะแล้วมันแบบฟังสบายอ่ะแล้วมันมีหลาย feel อะไรอย่างเงี้ยเออเราว่ามันเป็นเพลงที่ที่ดีเลยแหละอืม
อืม อืม
ต่อมาเรามาพูดเจาะกันเป็นเรื่องๆบ้างอ่าเอาเป็นเรื่องชุดก่อน เสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย
อืม
เสื้อผ้าหน้าผมเท่าที่ดูอ่ะ คือมันก็จะแบ่งเป็นแบบ มันก็จะมีชุดแรกเลยที่เห็นก็คือแบบเป็นชุดแบบ แนวเรโทรก็จะมีแบบบางคนใส่กระโปรงใส่เอ่อกางเกง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบขาสั้นหรือว่ากระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อรองเท้าส้นสูงทุกคนมันจะเป็นแบบใสๆแล้วก็ใส่ถุงเท้าแบบเรืองแสงเรืองแสงหน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่า เออ มันตัวด้วยทั้งตัวเนื้อผ้าทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยรองเท้าส้นสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกว่ามันเก็บ feel retro ได้ค่อนข้างดีเออรวมถึงแบบชุดอื่นๆชุดสีดำอ่ะที่เป็นแบบโทนดำขาวอ่ะเออมันจะเป็นลายแบบ polka dot แบบแขน dolly ตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเออมันมันน่ารักมากรวมถึงแบบ makeup ก็ไม่ได้มีอะไรมาก makeup ก็เป็นแบบ makeup แบบธรรมดาแบบสดใสสดใสเน้นแบบ clean clean อย่างเงี้ยเนาะพวกพงพวก prop อะไรเงี้ยก็เป็นแบบแนวแบบยุคแบบแนวเก้าศูนย์อะไรเงี้ยหมดเลยเราว่าแบบ มันมันน่ารักมากเลยอ่ะอืม
ต่อมามาดูกันเรื่องที่ setting กันบ้างดีกว่าฉากต่างๆเนาะนี่มีความรู้สึกว่าเขาแบบเออทำฉากได้ค่อนข้างดีเลยคือเหมือนว่าให้อารมณ์เป็นเรโทรจริงๆเนาะ
ใช่
แบบอย่างเช่นฉากปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราจะมักเจอเออพอแบบว่าพอเป็นเรโทรต้องมีปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้หน่อยเอ่อ
เออ ใช
แล้วก็ชอบการจัดวางแสงของเพลงนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นเพลง feel retro อ่ะ มันจะเป็น feel แบบแสงมันจะฟุ้งๆหน่อย แล้วเพลงเนี้ยก็คือแสงอ่ะก็จะค่อนข้างฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช
แบบจะมี่แสงตกกระทบเยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ เหมือนว่าหน้าจอไม่ชัด <laughs> ไม่ใช่
<laughs> แต่ไม่ได้ไม่ชัดนะ
ประมาณนั้น
เป็น feel แบบ feel retro อะไรประมาณนั้นนะทุกคน
ประมาณนั้นคือโดยรวมก็คือแบบว่าดีแบบ setting ต่างๆสวยดี นี่ชอบ setting ฉากน้ำเติมน้ำมันนะ
ปั๊มน้ำมันใช่ไหม เออนี่ว่าฉากปั๊มน้ำมันเป็นฉากที่แบบสวยนะ
เออฉากเติมน้ำมัน
แล้วเขาทำแบบผสมแสงออกมาเป็นแบบชมพูชมพู เป็นแนวแบบการ์ตูนผู้หญิงผู้หญิงหน่อยก็ดูเหมาะกับแบบเขาเรียกว่าเหมาะกับคอนเซปต์วงดีอะเออ
อืม
เพราะที่ผ่านมามาวงก็จะเป็นแนวแบบสีสดใสสดใสอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ต่อมาก็คือมาพูดถึงเรื่องเพลงกันบ้างดีกว่า
อืม
อย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าเพลงมาให้
มา
feel เหมือนแบบ Roly Poly ร่วมสมัย คือเพราะว่าแบบว่าเพลงมันจะมีแบบเสียง synth อะเด่นมาเลยตั้งแต่แรกแบบว่าเสียง
ใช
synth
่
ตึ้ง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 อะไรนั่นนะประมาณนั้นเนาะ
อืมอืม
คือแบบว่าพอเหมือนด้วยความที่ว่า mood เพลงตั้งแต่แรกมันเรียกอารมณ์เรโทรมากๆอย่างเงี้ย แล้วเพลงพอต่อออกมาเรื่อยๆมันก็ยิ่งเหมือนแบบว่าเหมือนมีความเรโทรตลอดทั้งเพลงอะ
ใช่
แล้วเพลงอะค่อนข้างสดใสมากๆเป็น feel แบบ คือมันคล้ายๆ Roly Poly ก็จริงแต่มันแบบคนละ feel กับ Roly Poly อะ
เออ ใช่
ใช่คือ Roly Poly มันจะเป็น feel เหมือนแบบโจโจะหน่อยแต่เพลงนี้มันจะเป็นแบบว่า
คือ Roly Poly มันจะเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพลงนี้แบบ
ดิสโก้แบบ dance floor อ่ะ
ดิสโก้จ๋าเออโจดิสโก้จ๋าหน่อยแต่อันนี้จะเป็นแบบ
เออ
feel retro เป็น synth pop เนาะมากกว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่
ก็ทำออกมาได้ดีทีเดียวแบบว่าติดนะ
ใช่ ใช
ติดหูก่ว่าที่คิดไว้มากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คืออีกอย่างหนึ่งที่อยากเสริมเรื่องเพลงคือเรารู้สึกว่ามันจะมีท่อนที่เป็นท่อนแรปอะ
อ่ะ
มันทำให้รู้สึกถึงแบบ เออเพลงมันมันเขาเรียกนะ ท่อนแรปมันช่วยเพิ่มมิติของเพลงมากขึ้นอะ
อ่าใช่ใช่
เออคือ feel มันเปลี่ยนนะ แต่ว่ามันยังคงแบบเขาเรียกว่า background ของมันมันยังมีความเป็นเรโทรอยู่อะเออเราซึ่งเรารู้สึกว่า เฮ้ย เออ พอฟังท่อนแรปแล้วแบบ เออว่ะ มันไม่ขัดเลยอะดีมาก
อืม
อืม อ่ะ ต่อมาเรื่องสุดท้ายเนาะ ก็คือเรื่องของท่าเต้น
ใช่
ถ้าเกิดเห็น เอ่อ ที่เราหวีดหวีดกันไปใน เอ็ม วี อ่ะ ก็คือแบบมีท่าเนี้ย ชอบมากเลยอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ เออ มัน มันแบบว่า มันเป็นแบบ retro vibe จริงๆ แล้วก็มีท่าท่อนฮุกมั้งที่เป็นแบบอย่างเงี้ย ท่ามันติดมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
มันแบบมีมีสองท่าเนี้ยที่แบบที่น่ารักมาก เออ ส่วนเรื่องอื่นๆที่เราชอบในส่วนของท่าเต้นเนี่ย เรารู้สึกว่าท่าเต้นมันมีค่อนข้างมีความเป็นเรโทรเหมือนเดิม มีความแบบสวิง แจ๊สนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารัก ท่าเต้นน่ารักมาก blocking ก็ เออ เราว่า blocking เพลงนี้เก๋ดี แต่ยังแอบแบบใน เอ็ม วี ยังแอบมีแบบ blocking ไม่ตรง <laughs> มีมุมแบบนิดเดียวอ่ะเออที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม blocking มันเบี้ยวแปลกๆวะอะไรเงี้ยแต่พวกเรื่องท่าเต้นอื่นๆอะไรเงี้ยเราเรารู้สึกว่ามันมันดี มันแบบมันกลมกล่อมไปกับเพลงอ่ะอืมสรุปเพลงนี้ Ring Ring ของ Rocket Punch ก็คือแบบ
แทบปะแทบปะ
ดีแล้วก็เราก็จะกดเพิ่มเข้า playlist ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย
จริงๆ เพลงดีจริงๆ ทุกคนไปลองฟัง ไปลองฟัง ไปลองดู เอ็ม วี ดู จบแล้วค่ะสำหรับ React Cap นะคะ กับเพลง Ring Ring ของน้องๆวง Rocket Punch นั่นเอง
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe บึกนะจ๊ะ
ใช่แล้วสำหรับใครที่อยากติดตามเราสองคนนะคะ เดี๋ยวน็อปก็จะขึ้น ไอ จี ไว้ข้างล่างนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากพูดคุยติชม พูดถึงอะไรเกี่ยวกับ เอ็ม วี ดู เอ็ม วี แล้วมาแล้วเป็นไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมีคนตอบอยู่ตลอดเลยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะว่ารอบหน้าเราจะมา รีแอค แคปเพลงอะไร สำหรับวันนี้ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย